เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตสต็อกนะครับของบริษัทเพชรยนต์โรง3นะครับสำหรับเจ้ายาริสนะครับ Vios หรือว่า Ativ 3 รุ่นนี้ว่ามีคันไหนที่เข้ามาใหม่แล้วราคาเท่าไหร่กันบ้าง ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ segment ประมาณนี้บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด สวัสดีครับ สวัสดี FC และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรง3ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทยซอย 68 แยก 1 วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกนะครับโรง3ของเจ้ายาริสนะครับ Vios แล้วก็ Ativ 3 รุ่นนี้ว่ามีคันไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ rate ผ่อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่ณปัจจุบันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด มาครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนเลยนะครับ สำหรับเจ้ายาริสนะ ผมพาดูน่าจะทุกคันเลยนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับคันนี้เลยนะครับทะเบียน 6801 คันนี้นะครับได้ไฟที่เป็น Full LED แบบนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปนะ เรามาดูในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 สปอร์ตรถปี 2022 กับเลขไมล์30,000 นะครับ ราคาตั้งขายที่ 439,000 บาทนะครับพี่ๆสำหรับคันนี้นะรถปี 2022 นะครับ เลขไมล์30,000 นะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยใหม่กริบนะครับ คันนี้รู้สึกว่าเก็บสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับสีขาวฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับทะเบียนนี้นะ 6801 สวยๆเลยนะครับอ่ะมาคันถัดไปนะครับ ภายในผมอาจจะไม่ได้ให้ดูนะ เพราะว่าโรง3เนี่ยเขาล็อกไว้อยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมพาดูนะ ทุกคันเลยที่จอดอยู่นะครับ มาต่อกันนะครับกับเจ้าวีออสตัว High นะครับหรือว่าตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับที่ห่างหายกันมานานเลยนะครับ กว่าจะมีเข้ามาได้นะครับ จะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ LED Light Guiding มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับลายใบพัดสี two-tone แบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ รถปี 2019 ครับพี่ๆเลขไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะสำหรับ Vios ตัวท็อปสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยนะครับ ภายในได้เบาะหนังเนี่ยมีมาให้ครบหมดแล้วนะ ในเรื่องของออปชันเบื้องต้นนะครับ ที่ควรจะมีมาให้ครบแล้วนะครับ สวยๆเลย มาต่อนะครับกับยาริสคันถัดไปคันนี้ทะเบียน 475 นะครับกรุงเทพมหานครนะครับได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับผมตัวเลข 3 หลักหล่อๆเลยนะครับพี่ๆคันนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะครับดูจากด้านหน้าราคาคันนี้นะครับตั้งขายที่ 379,000 บาทนะครับรถปี 2021 เลขไมล์ 30,000 นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายๆนะสำหรับตัว 1.2 สปอร์ตคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายๆนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบนะครับคันไหนคอมเมนต์มาได้เลยแคปรูปแล้วส่งมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดภายในตัวรถให้อีกทีนึงโอเคไหมครับพี่ๆมาที่คันถัดไปนะครับคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับเป็นตัวท็อปปีเก่านั่นเองนะคันนี้ก็จะเป็นยาริส 1.2G นะครับรถปี 2018 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับเลขไมล์ 40,000 นะคันนี้ จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากเจ้าของเดิมโครงสร้างเดิมแท้หมดนะครับรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับพี่ๆในส่วนของรถทุกคันนะสำหรับคันนี้นะครับก็จะยังไม่มีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะครับแต่แน่นอนว่าได้ในเรื่องของชุดแต่งมาให้แล้วก็ราคาที่ย่อมเยาลงมานิดนึงแล้วกันนะครับ 359,000 บาทนะครับ สำหรับตัว G นะครับรถปี 2018 คันนี้ก็หล่อๆเลยนะแล้วก็อยากจะบอกนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่เป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะที่เบอร์ 0840560534 นะครับช่วยดันให้ทุกเคสแล้วพี่เอาดอกเบี้ยพิเศษไปใช้ได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ 2.39 โอเคไหมครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในอีกคันนึงนะครับสำหรับเจ้ายาริสแดงแบบนี้นะครับเผื่อมีพี่ๆคนไหนที่กำลังตามหาสีแดงๆหล่อๆนะครับโครงสร้างเดิมๆอยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่สีแดงต้องบอกว่าหายากนิดนึงนะพี่ๆ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปอีกแล้วนะครับกับทะเบียนนี้เนาะราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทรถปี 2022 เลขไมล์ 50,000 นะครับกับตัวรองท็อป 1.2 สปอร์ตแบบนี้สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูภายในคอมเมนต์แจ้งผมมาได้เลยเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวคลิปเดี่ยวให้ นะครับสำหรับยาริสแต่เดี๋ยววันนี้ผมพามาอัปเดตสต็อกลง3เนาะจะได้ดูทั่วถึงเลยนะครับว่ามีคันไหนบ้างที่มีอยู่นะครับแล้วยังไม่ได้จองก็มีหลายคันเลยที่ผมยังไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปเดี่ยวให้พี่ๆได้ชมนะครับแล้วก็วนมาอีกคันหนึ่งนะครับกับ Vios ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับพี่ๆสำหรับ Vios คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะเหมือนจะยังไม่ได้ลงคลิปเดี่ยวด้วยนะครับซึ่งหายากพอสมควรสำหรับ Vios ที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Light Guiding แล้วสีดำบอกเลยว่าหายากที่สุดแล้วนะสำหรับสีดำสี navy blue อะไรแบบเนี้ยสีขาวอะไรแบบเนี้ยหายากนะครับพี่โดยทั่วไปเนี่ยจะรถหน่วยงานเนี่ยจะได้มาเป็นสีบรอนซ์นะครับที่จะได้มาในส่วนมากเลยนะครับอ่ะตัวท็อปคันนี้ 399,000 บาทเหมือนกันนะคันนี้เลขไมล์ 90,000 นะครับ รถปี 2019 นะคันเมื่อกี้นี้เลขไมล์มัน 70,000 80,000 เนาะ ถือว่ายังน้อยกว่าสำหรับวีออสตัวท็อปสุดผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับพี่ขออภัยด้วยผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Vios ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับต้องบอกว่าหล่อๆเลย นะครับแล้วรถมีเยอะนะ ไม่รู้ว่าจะพาพี่ๆดูหมดหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันเจอตัวท็อปอีกแล้วนะครับสำหรับ Vios ให้พี่ๆดู มุมนี้นะครับทะเบียนนี้เลยนะครับพี่ๆ2758นะสำหรับสีขาวคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตวนไปดูสีดำหน่อยนะครับสำหรับสีดำทะเบียนนี้เลยนะครับพี่3944นะสำหรับ Vios ทะเบียนสีดำนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับสำหรับ Vios สีขาวคันนี้นะครับผม รถปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ 90,399 เหมือนกันนะตัวท็อปสุดสีขาวคันนี้นะครับมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับในส่วนของภายในเนี่ยตัวท็อปเท่านั้นนะที่จะได้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำตัดแดงนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำล้วนนะในส่วนของคอนโซลก็จะเป็นสี rose gold นะครับแต่ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นสีแดงหมดเลย ค่อนข้างที่จะสวยหล่อมากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูภายในบอกผมได้เลยแจ้งผมมาได้เลยนะครับทักไลน์มาได้เลยผมมีคลิปรีวิวไว้ให้อยู่แล้วเนาะสำหรับตัวท็อปสุด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับกับยาริสอันนี้ก็เป็นตัวรองท็อปอีกเช่นเคยนะครับแต่เดี๋ยวทะเบียนเนี่ยต้องจดใหม่เนาะแต่พี่ๆถ้าพี่ๆชอบคันนี้ แจ้งมาได้เลยนะทะเบียน8559นะครับเพชรบุรีแต่ต้องจดใหม่เป็นกรุงเทพ นะครับต้องบอกว่ามีเยอะนะสำหรับยาริสนะครับคันนี้ 439,000 บาทรถปี 22 เลขไมล์ 16,000 ครับพี่ๆรถปี 22 เลขไมล์ 60,000 นะคันนี้ 439,000 บาทได้ตัวรองท็อปหรือว่าพี่ๆอยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมเนี่ยถามว่ามีราคาถูกกว่านี้ไหมที่เป็นโฉมนี้มีนะครับ มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับเจ้า ยาริสเอทีฟกันบ้างนะครับพี่ๆสำหรับยาริสเอทีฟคันนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปแต่ได้ชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขออภัยนะครับไฟหน้า multi ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับพี่อ่ะต้องขออภัยด้วย นะครับไฟหน้าเป็น Full LED คันนี้แต่ได้ชุดแต่งมารอบคันแล้วนะครับกับรถปี 2021 เลขไมล์ 20,000 นะ 410,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 นะครับสำหรับคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 นะครับชุดแต่งมีให้รอบคันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยในเรื่องของโครงสร้างผมการันตีนะครับพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเพราะว่ามีบริษัทนะครับจากนอกมาตรวจสภาพรถให้274 จุดนะครับนั่นคือบริษัทชิคนั่นเองมาตรฐานนะครับรับรองจากประเทศเยอรมนีเลย นะครับในส่วนของนี้พี่ๆสบายใจได้เลยถ้าพี่ๆซื้อไปแล้วนะครับเอารถไปตรวจสภาพเข้าศูนย์ พบว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับแจ้งได้เลยรับซื้อคืนเต็มจำนวน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับตะกี้ผมพาดูตัวหน้าใหม่ไปเนาะเป็นตัวรองท็อปเดี๋ยวเราวนมาดูตัวท็อปสุดนะครับแต่ปีเก่ากันบ้าง ดูได้จากอะไรดูได้จากไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัวรองท็อปหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยตัว Entry เนี่ยจะได้เป็นแบบ Multi Reflector นั่นเองคันนี้ตัวท็อปสุดปี 2019 เลขไมล์ 40,000 กับราคา 379,000 บาท ขออภัย 375,000 บาท ได้ตัวท็อปสุดปี 2019 นะ สำหรับคันนี้ หล่อๆเลยนะครับ หน้าจอ touch screen ทุกอย่างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์แบ็กสำหรับยาริสเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้มาถึง 7 ใบเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าแน่นๆนะ สำหรับยาริสนะครับอ่ะตะกี้ผมพาดูสีขาวไปแล้วเนาะสำหรับยาริส5ประตูนะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของสีดำบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของทะเบียนก่อนนะครับสำหรับตัวท็อปสุดปี 2019 นะครับทะเบียนตามนี้เลย 2459 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว รองท็อปนะครับ คันนี้ทะเบียน 1935 นะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับแคป ทะเบียนนะครับ หรือว่าจำทะเบียนมาแจ้งผมได้เลย นะครับผมมาต่อกันที่คันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้ายาริสสีเทาดำคันนี้ทะเบียน 6607 ฉะเชิงเทรานะครับ สีเทาดำแบบนี้เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆคันนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะ แต่คันนี้ข้อดีของเขาคืออะไรครับพี่ นี่ครับมีไฟตัดหมอกมาให้ ซึ่งโดยปกตินะครับ ตัวรองท็อปเนี่ยจะไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ นะครับ แต่คันนี้มี ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กับราคา 429,000 บาทนะครับ รถปี 2022 เลขไมล์30,000นะครับพี่ๆสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์30,000ครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมาก ในเรื่องของเลขไมล์ถือว่าน้อยแล้วได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะ ถือว่าสวยเลยทีเดียว นะครับสำหรับยาริสคันนี้ หล่อมากๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับทะเบียนนี้นะ สำหรับทะเบียนนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับพี่ๆกับเจ้า ยาริสเอทีฟคันนี้เนาะทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้นะครับ แต่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของปีเก่าอีกเช่นเคยนะครับ ดูจากล้อแม็กแล้วก็ไฟหน้านะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ เลขไมล์180,000ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากนะ กับราคา 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายๆนะครับ คิดว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยก็ตอบโจทย์แน่นอนนะ สำหรับคันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะครับ แล้วราคาดีเรทผ่อนไม่ได้สูงมากจนเกินไป ใช้งานในเมืองได้สบายๆนะครับ สำหรับคันนี้ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจแคปรูปแคปหน้าจอทักแชทหาผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตสต็อกนะครับ แบบให้ดูคร่าวๆเนาะว่ามีคันไหนบ้างในโรง3นะครับอ่ะแต่คลิปนี้นะครับขออนุญาต รีวิวคันนี้คร่าวๆนิดนึง นะครับสำหรับเจ้า Altis นะครับ 1.8 GR Sport คันนี้เผื่อมีพี่ๆคนไหนตามหากันอยู่นะครับขออนุญาตแวะให้นิดนึง ราคานะครับอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคันนี้ แต่ได้เป็นสีแดงนะ ได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเผื่อมีพี่ๆคนไหนสนใจ inbox ทักแชทมาได้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ Altis นะตัว 1.8 GR Sport คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าสนใจทักแชทมาหาผมได้เลยนะครับพี่ๆหล่อๆเลยนะครับ เก็บสภาพให้เกือบจะ 100% แล้วด้วย ถือว่าสวยมากๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับยาริสนะ อันนี้ก็เป็นตัวรองท็อปเหมือนกันนะครับ ถามว่ามีตัวท็อปสุดไหมจริงๆมีนะ พี่ๆก็สามารถเข้ามาในช่องผมได้เลยนะครับ มีอยู่แล้วสาขาหนึ่งนะครับ สาขาใหญ่เนี่ยผมอัปเดตสต็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สามารถย้อนไปดูกันได้นะครับ คลิปเก่าๆ แต่คันนี้นะครับทะเบียน 2696 คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรองท็อปเช่นเดียวกันนะครับ กับราคา 409,000 บาทนะครับ รถปี 2021 เลขไมล์30,000 นะครับ ก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอัลติสอยู่นะครับ ขออภัยมองหายาริสอยู่ อยากได้ยาริสใช้หรือว่าอยากได้วีออสใช้เนี่ยก็สามารถทักแชทมาได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เจ้าวีออสเนี่ยที่เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยต้องบอกว่าถ้าชอบเนี่ยรีบจองมาหน่อยนะครับ รีบทักแชทมาหน่อย เพราะว่าไม่ได้มีสำรองเยอะนะครับยาริสก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆ ก็เช่นเดียวกันนะครับพี่ๆที่เป็นในส่วนของตัวท็อปสุดนะ จะไม่มีนะครับพี่ จะไม่ได้มีเข้ามาบ่อย ต้องบอกเลยว่าจะมีน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นย่อยเนี่ยตัวรองท็อปอย่างเช่นยาริสเนี่ยในโรง3เนี่ยก็เท่าที่เห็นกันนะครับว่ามีเยอะมากๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของวีออสที่เป็นตัวรองท็อปเนี่ยก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จุดต่างๆ จุดเด่นๆเลยนะครับที่แตกต่างกันก็ในส่วนของล้อแม็กเลยสำหรับวีออสนะ อันนี้ก็จะได้มาเป็นล้อแม็กธรรมดาแต่ rate ผ่อนก็เหลือ 6,200นะครับก็ย่อมเยากับราคาอยู่ประมาณ379 ราคาขาย diff กันอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนะครับคันนี้รถปี 2019 เลขไมล์50,000นะครับกับตัวรองท็อปผ่อนอยู่ประมาณ 6,200 ก็ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆหลายคนนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนชอบในส่วนของตัวท็อปสุดนะครับ ก็รีบทัก รีบจับรีบจองกันมาได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวท็อปสุดเนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนในแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับ มาดูคันนี้กันต่อนะครับ กับยาริส 1.2 สปอร์ตนะครับ 429,000 บาท รถปี 2022 นะครับ เลขไมล์20,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 นะครับ ต้องบอกว่า segment รถที่ผมแจ้งมาเนี่ยไม่มีคันไหนเกิน 7,500 เลยนะ ยังไม่มีคันไหนที่เกิน 7,500 เลยนะครับ ทั้งยาริสทั้งวีออสแต่วีออสเนี่ยไม่เกินอยู่แล้วเนาะวีออสจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายอยู่แล้วนะครับ ในสำหรับในตัวท็อปสุดนะครับ ก็จะ ผ่อน อยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายอยู่แล้ว สำหรับ Vios นะครับ 7,000 ต้นๆส่วนยาริสเนี่ยก็อยู่ประมาณ 7,200 7,400 นะครับ ยังไม่เกิน 7,500 เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สำหรับลง3เนี่ยก็จะมีรถประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า มากพอสมควรเลย นะครับ ใน segment ของยาริสแล้วก็ Vios นะครับ ถ้าให้ดูรถคันอื่นด้วยนะ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่จบแน่นอนนะสำหรับการอัปเดตสต็อกวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบคันไหนนะครับ ก็สามารถแคปนะครับ แจ้งเลขทะเบียนนะครับ ส่งแชทมาหาผมได้เลย แล้วถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะดูในส่วนของรีวิวคลิปเดี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมรีวิวคลิปเดี่ยวให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่เป็นราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ พนักงานบริษัทสามารถเอาดอกเบี้ยพิเศษไปใช้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 2.39 ต้องบอกว่าเรทดอกเบี้ยเนี่ยถูกมาก ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ แล้วรถทุกคันอย่างที่ผมบอกไปว่ามีการรับประกัน จาก บริษัทชิคนะครับมาตรฐานเยอรมนี ในส่วนของตรงนี้พี่สบายใจได้เลยเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ แล้วผมรับประกันไปอีกนะครับ ว่าถ้ามาซื้อกับผมนะครับ ถ้าเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยในส่วนของตรงนี้นะครับพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้ามีตรงจุดไหนผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก่อนจากไปนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆถ้าไม่อยากพลาดรถใหม่ๆที่เข้ามาแบบนี้อีกนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ